สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะวันนี้ป้าพรมาที่ตลาดสามชุกร้อยปีนะคะเอ๊ะทำไมมาอีกแล้วป้าพรมาที่นี่บ่อยจังแต่วันนี้รับรองว่าคลิปนี้นะคะจะพิเศษกว่าคลิปก่อนๆก็คือถ้าคุณมาตลาดร้อยปีนะคะ มันจะมีจุด Check in ที่ใหม่ถ้าคุณมาสามชุกร้อยปีแล้วเนี่ยนะคะ จะต้องไปจุด Check in ที่ใหม่แห่งนี้ของตลาดร้อยปีของเรานะคะเพราะว่าเขาเพิ่งทำใหม่ขึ้นมาถ้าใครยังไม่เคยเอางี้ถ้าเกิดใครเคยมาตลาดสามชุกแล้วเนี่ยนะคะแล้วยังไม่ได้ไป Check in ที่ใหม่แห่งนี้คุณต้องกลับมาใหม่อีกแล้วแหละ นะคะเพราะว่า อาจจะยังมาไม่ถึงสามชุกก็ได้นะคะเพราะว่ายังไม่ได้ไป Check in ตรงที่ใหม่แห่งนี้คุณผู้ชมคะเดินมาปุ๊บเดินมาเรื่อยๆนะคะถนนเลียบนทีจะมาเจอที่ซอย3ซอย3อย่างนี้นะคะแล้วก็ด้านขวามือนี้จะเป็น จุดลงเรือที่จะ ล่องเรือเที่ยว ไหว้พระนะคะ ก็เราก็เลี้ยวเข้ามาซอย3เลยนะคะ เลี้ยวเข้ามาซอย3คุณผู้ชมคะ มันจะอยู่แบบว่าแต่ละที่นะมันจะอยู่เป็นจุดๆไปนะคะคุณผู้ชมอันดับแรกที่ป้าพรแบบว่า เข้ามาซอย3ก่อนนะคะเดี๋ยวจะดูว่า ซอย3นั้นนะคะ มีอะไรนะคะคุณผู้ชมปกติบางทีคุณผู้ชมเข้ามาที่มาเที่ยวกันเนี่ยบางคนอาจจะเดินมาไม่ถึงซอย3นะคะแค่ซอย2แต่จริงๆแล้วซอย3ก็มีของขายเยอะนะคะ ของขายเยอะแยะนะคะซอย3อ่ะ คราวนี้ที่บอกว่าพิเศษกว่าทุกครั้งทุกคลิปที่ป้าพรเคยทำก็คือเราจะมาชมนะคะมาชมก็คือ นี่ไง เป็นอาร์ตนะคะเป็นอาร์ตซึ่งเกี่ยวกับแบบว่า วาดภาพวาด กับผนังก็คือประตูบ้านนะคะนี่ อันนี้คือร้านศิลป์ธรรมชาติเป็นร้านถ่ายรูปที่ อยู่มายาวนานมากนะคะ นี่ก็จะเป็นการวาดภาพแบบนี้นะคะ นี่ทุกคนมานะคะก็อย่าลืมนะคะมา Check in กันตรงนี้นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นร้านถ่ายรูป ภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับ กล้องถ่ายรูปก็คือถ่ายรูปภาพอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะคะด้านขวามือนี่จะเป็น เกี่ยวกับงานของเจ้าพ่อหลักเมืองของสามชุกเรานี่นะคะเป็นประมาณนี้นี่จุดถ่ายรูปอันนี้ของซอย3นะคะคุณผู้ชมเดินมานะเข้ามาในซอย3ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ นะคะประมาณนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นการวาดรูปวาดภาพแปะติดไว้กับ ประตูนะคะ ติดไว้กับประตูที่ บางทีก็ ร้านนั้นเขาก็ไม่ได้ทำการ อย่างร้านศิลป์ธรรมชาติอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตอนนี้เขาก็ไม่ได้ถ่ายรูปแล้วนะคะก็จะมาวาดภาพติดกับฝาผนังไว้ให้เอ้ยติดกับประตูนะคะไว้ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสามชุกตลาดร้อยปีนั้น ได้มา Check in กัน นะคะอ่ะตอนนี้หลุดจากซอย3พอถึง หัวซอยอย่างนี้แล้วนะคะ จะเป็นประมาณนี้ ให้เราเลี้ยวขวา นะคะ ให้เราเลี้ยวขวา เลี้ยวขวามาทางนี้นะคะ มาทางนี้ปุ๊บ ซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็น ภาษาจีนอย่างนี้ป้าพรไม่ใช่คนจีนอ่านไม่ออกนะคะ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแล้วคราวนี้ตรงซอยนี้ก็จะเป็นซอย9นะคะ นี่เป็นถนนมิตรสัมพันธ์นะคะคุณผู้ชม จุดไฮไลท์ของเราที่เด่นมากที่สุดนะคะ ก็คือ ตรงนี้เป็น ธนาคารนครหลวงเก่านะคะ คุณผู้ชมแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำการแล้วนะคะ ไม่ได้ทำการแล้ว แล้วก็ มีการวาด ภาพของ เสด็จพ่อของเรานะคะ อยู่ที่กับผนังของธนาคารเก่านะคะคุณผู้ชม จุดนี้คุณผู้ชมมานะคะ ต้องมา Check in ณตรงนี้ต้องมาถ่ายรูปกันณตรงนี้นะคะคุณผู้ชม นะคะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งของสามชุกตลาดร้อยปีนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ อยู่ที่ผนังอย่างนี้เลยนะคะ นี่ใหญ่มากคุณผู้ชม ทั้งผนังด้านหลังของธนาคารเก่านะคะ เต็มผนังไปเลยนะคะ นี่ นี่เป็นจุดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูอีกว่าจะมีอีกไหมนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็ตรงซอย9ที่ป้าพรให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะ ให้คุณผู้ชมเดินเข้ามาเลยนะคะ เดินเข้ามาเลยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ซอย9นี่นะคะ อันนี้เป็นสะพานพรประชาเก่านะคะ ที่ยังไม่ได้ปรับปรุงนะคะ บูรณะมาเป็นพรประชาปัจจุบันนะคะ ยังเป็นสะพานไม้อยู่นะคะ ยังเป็นสะพานไม้อยู่นะตรงนี้ พายเรือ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 ค่ะพายเรือ ก็นี่ก็จะเป็นสมัยโบราณนะคะ เมื่อ ประมาณน่าจะถึง100 ปีไหมอ่ะก็หลายสิบปีอยู่เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะเพื่อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่เป็นบ้านแบบตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจุบันนี้ก็ยังเห็นจะเป็นประมาณนี้อยู่นะคะคุณผู้ชมถ้าเราขึ้นไปอยู่บนสะพานพรประชาแล้วเราก็มองลงมาเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่วาดได้สวยงามนะคะ อันนี้เป็นสมัยอดีตของสะพานพรประชาและก็ริมแม่น้ำท่าจีนนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังคงหลงเหลือให้เห็นอยู่บ้างนะคะคุณผู้ชม ถ้าขึ้นไปอยู่บนสะพานแล้วมองลงมานะคะ นี่คุณผู้ชมประมาณนี้ ถ้าคุณผู้ชมมานะคะ อย่าลืมนะคะ อันนี้อยู่ในซอย9นะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ เดินมาเรื่อยๆแล้วเราก็จะเลี้ยว เลี้ยวไปทางไหนบ้าง เลี้ยวมาทางนี้นะคะ เดินมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ
ใช่ อันนั้นก็เป็นคำว่าฝูเหมือนกัน
เลี้ยวซ้ายก็จะ
ฝูก็คือแปลคำว่ารวยเหมือนกัน แต่อันเนี้ยมันเป็นฝูเกิงเป็นคำเต็มของจีน แล้วก็ร่ำรวยตลอดปีไอ้ตรงนั้นก็คือ
อ๋อ
ร่ำรวยสี่ฤดูก็คือตลอดปีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จ้า
<laughs> อะไรนะ ร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวยตลอดปีเหรอคะ
ใช่ อันนี้คือ
ภาษาอังกฤษนี้
ใช่ ฝั่งนี้ก็คือ อันนี้ก็คือสี่ฤดู
อ๋อ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนภาษาจีนภาษาจีน
สี่ฤดูก็คือแบบ อันนี้ร่ำรวย สี่ฤดูก็คือร่ำรวยทั้งปีตลอดปี
อ๋อร่ำรวยร่ำรวยสี่ฤดูหรือร่ำรวยทั้งปีนะคะ
ทั้งปี
คุณผู้ชม ขอบคุณมากนะคะ <laughs>
โอ้โห
Action action อื้อหือ อื้อหือ action น่าดูเลยนะ อ่ะปออ่ะ อ๋อ
เดี๋ยวเพิ่งนะ
นางแบบเราก็ action น่าดูเลยนะคะ อันนี้เป็นงานศิลป์นะคะ เขาเรียกว่า street art นะคะ เราเดินเข้ามานี่ก็จะมีให้เราได้ชมตลอดเลยนะคะ จากซอย9จากหัวมุมซอย9มานะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชม
แกคิดแล้ว
ใครที่ยังไม่ได้มา เอ๊ะ เรามาสามชุกตลาดร้อยปี ตอนนั้นที่เราไปแล้วยังไม่เห็นมีอย่างนี้เลย รีบมาอีกนะคะ กลับมาอีก กลับมาอีก อยากจะบอกว่าให้ทุกคนกลับมาใหม่นะคะ กลับมาชมนะคะ งานอาร์ต งานศิลปะอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็มาแล้วก็อย่าลืมมา Check in กันนะคะ Check in ถ่ายรูปชิคๆชิลๆกันนะคะ ที่สามชุกตลาดร้อยปีของเรานะคะ ประมาณนี้ คุณผู้ชมที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะ มาได้เลยนะคะ สามชุกตลาดร้อยปีของเราเปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ จะเลิกเลยนะคะ คุณผู้ชม มาเลยถ้าชมคลิปนี้แล้ว รีบมากันเลย ชวนเพื่อนๆฝูงๆมาถ่ายรูปกันเป็นกลุ่มๆนะคะ เก็บภาพประทับใจไว้นะคะ
ตลาดอยู่ตลาดบอกมันอยู่ตลาดเออดีจังเลยลูกก็ไม่มีเวลาพี่ขอบคุณมาก
คุณผู้ชมและตรงนี้อีกภาพหนึ่งนะคะตรง ทาง ลงไปท่าเรือนะคะทางลงไปท่าเรือก็จะประมาณนี้นะคะ รูปเด็กน่ารักเชียวนะคะ นี่ อย่าลืมนะคะ
ครับ
มา Check in กันที่สามชุกตลาดร้อยปี ใครที่ยังไม่เคยมานะคะ มาแล้วต้องมาให้ถึง การ Check in ของแต่ละจุดนี้ด้วยนะคะ ถึงจะถึงสามชุกตลาดร้อยปีของเรานะคะแต่ถ้าเกิดใครที่เคยมาแล้วนะคะ
บอกตลาดเวลาให้หน่อย
แล้วยังไม่ได้เห็นภาพพวกนี้นะคะ
ครับครับ
ภาพพวกนี้เพิ่งจะวาดเสร็จไม่นานนี้เองนะคะ ให้กลับมาใหม่ กลับมาเพื่อจะถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ มันเป็นผลงานของ นี่แต่ละที่แต่ละรูปก็เป็นผลงานของ อันนี้เป็นของ ราชภัฏธนบุรีนะคะ เราสามารถสแกน QR code แล้วไปอ่านรายละเอียดของเขาได้นะคะ อันนี้ใช้การวาดรูปนี้ใช้คนประมาณ200กว่าคนเลยนะคะ รูปทั้งตลาดสามชุกร้อยปีเนี่ยมีหลายภาพนะคะ ให้คุณผู้ชมมาเช็คถ่ายรูปกันนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยทุกรูปเลยนะคะ โอเคนะคะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้ คุณผู้ชมที่ ยังไม่ได้มานะคะ ก็รีบๆมากันนะคะ จะได้แบบว่าถ่ายรูปไปอวดเพื่อนๆสวยๆกันประมาณนี้นะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นสามชุกตลาดร้อยปีเกี่ยวกับเรื่องการเกี่ยวกับเรื่องถนน สายเส้น ถนน street art ละกันนะคะ ประมาณนี้โอเคนะคะ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละป้าพรก็มาอัปเดตนะคะ สถานการณ์ว่าสามชุกตลาดร้อยปีของเรานะคะ เป็นอย่างไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชม นี่ร้านหมูสะเต๊ะเพิ่งจะมาใครมาก็จะลืมนะคะ แวะมาซื้อหมูสะเต๊ะด้วย <laughs> ติดกับศาลเจ้าเลยนะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมก็ประมาณนี้ไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้ต้องสวัสดีค่ะ